สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ นี่เลยนะคะ มาแกะกล่องกันนะคะว่า ข้างในนี้เป็นอะไรนะคะทุกคน เราก็ฉีกไปเลยนะตรงนี้เป็น นี่นะคะ ก็จะเป็นถุงเท้านักเรียนนะคะทุกคนถุงเท้านักเรียนนะ ถุงเท้านักเรียนดูนะคะได้กี่คู่นะคะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าได้หกคู่นะคะถุงเท้านักเรียนหกคู่นะคะแบบอ่า ขาวพื้นเทานะคะขาวพื้นเทานะคะตัวนี้นะคะขาวพื้นเทานะคะหกคู่ในราคาเพียงหกสิบห้าบาทนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้นะคะ นี่ถ้าใครสนใจสั่งนะคะสามารถกดในตะกร้าได้เลยนะคะ